ฮัลโหล こんばんは สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาเรียนไวยากรณ์กับพี่ริวแล้วนะครับ เย้ こんばんは ทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ โอ้ คามาซังมาแล้ว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฮัลโหล เบสโตซัง เดมอนซังก็มาด้วย สวัสดีครับ ก้าวจ้างมารอแล้วค่ะ เวยากรณ์ซัง สวัสดีครับ こんばんはโอเค ขอทักทายทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอเค เรามาเรียนไวยากรณ์ด้วยกันนะครับ อ่ะ มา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  เดี๋ยวนะ ขอตรวจสอบ เออโตะอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค ตั้งค่าเรียบร้อย วันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเรียนไวยากรณ์ตัวโมะด้วยกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ หืม เดี๋ยวสักครู่นะครับ เหมือนระบบจะมีปัญหาใช่ไหม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ลาอีบุเอาใหม่ ตั้งค่าใหม่แป๊บหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ได้ไหม โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ เหมือนการตั้งค่าเขาจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงนะเนี่ย เดี๋ยวขอแก้ไขแป๊บหนึ่งนะ อ่า แบบนี้ได้แล้ว ขอเช็คก่อนนะ ว้าว ทดสอบ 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 สวัสดีครับทุกคน ได้ยินเสียงพี่ดิวชัดไหมครับ ฮัลโหล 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 ถ้าได้ยินเสียงรบกวนพิมพ์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ คาเมาเบอร์สิบแปด ไปถึงเบอร์สิบแปดแล้วทีเดียว โอเค ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว พอดียังไม่ช่ำชอง ต้องขออภัยด้วย <laughs> ยัง ยัง ยังใช้โปรแกรมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนี้ยัง ยังไม่อันนั้นนะครับ คาเมาเบอร์หนึ่ง ไม่ใช่สิ เบอร์ยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ เทส เดี๋ยวนะ เทส ทดสอบ ทดสอบ อ่า โอเค ขึ้นเนาะ เยี่ยม เอามือถือต่อกับลำโพงดังแล้ว โอเค มา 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 มาเริ่มเรียนด้วยกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยพอดียังไม่คุ้นเคยกับอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็เพิ่งได้ไมค์แล้วก็ตัวเชื่อมต่อใหม่มานะครับ ทดสอบเสียง ทดสอบเสียง เสียงหาย เสียงหายหรือว่าพี่ดิวไม่ได้พูดครับ <laughs> คิดถึงนะครับ ไม่เจอพี่ดิวนานเลย น้องไพซอง เอ่อ ต้องกดปุ่มนี้ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ มา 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 มาเรียนด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ดิวต้องทำการตัดต่อคลิปใหม่ ดังนั้นขอเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาเรียนไวยากรณ์กับพี่ดิวแล้วนะครับ โอเค ขอทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนไวยากรณ์ตัวอะไรโมะอะไร อะไรโมะอะไรนะครับ เจ้าตัว ไวยากรณ์ตัวโมะตัวนี้นะครับ มีหน้าที่เหมือนภาษาไทยคำว่าก็ ก็นะครับ ถ้าพูดแค่นี้เพื่อนๆอาจจะไม่เก็ตนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันแล้วกันนะ ตัวนี้ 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 อ่า นี่เลย ฉันโมเอนจิเนียですฉันโมเอนจิเนียですอ่า เพื่อนๆลองแปลสิ แปลว่าอะไร ฉันโมเอนจิเนียですคำว่าซังบอกว่ามีช่องไวยากรณ์กับเรียนสนทนาที่ยังไม่ขึ้น ใช่ใช่ใช่ เหมือนเขามีปัญหาพี่ดิวก็เลยปิดไว้ ตอนนี้ไลฟ์สดแค่ YouTube สองช่องกับ Facebook ครับ แค่นี้ก็พอแหละ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็เป็นวิศวกรถูกต้องเก่งมากครับ ใช่ ง่ายๆแบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า พี่ดิวจะพูดให้เพื่อนๆพูดตามนะครับ 私もエンジニアです。私もエンジニアですบุญยกรซังบอกว่าฉันก็เป็นวิศวะเหมือนกันถูกต้องครับ เจ้าตัวโมตัวนี้ก็คือก็จุดๆๆเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการสื่อถึง me too เป็นการบอกว่าก็เหมือนกันนะครับ บางทีเราแปลว่าก็ก็เก็ตแล้วนะ ฉันก็ engineer แค่นี้คนไทยก็เข้าใจแล้วนะครับ โอเค มีบางจังหวะเสียงหลบมมมเฮคืออะไรหรอ <laughs> คืออะไรอ่ะคำว่าสั่งเสียงหลบมมมคืออะไรหรอ โอเค เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆจะเริ่มลงตัวนะครับ ตอนนี้มันมีของใหม่เยอะไปนะครับ คอมก็ใหม่ กล้องก็ใหม่ อะไรก็ใหม่หมด ก็เลยจะงงๆนิดนึงเนาะ เสียงหลบมุม ไม่ใช่หลบมุม พี่ริวน่าจะเล็ง เล็งตำแหน่งไม่เจอนะครับ พอดีไมค์เขาเนี่ย เขาจะจับเสียงแค่ทิศทางเดียว ถ้าสมมุติว่าพี่ริวแบบไม่ได้ตำแหน่งเนี่ย เขาก็จะตัดเสียงออกละมั้งคิดว่านะครับ โอเค私もエンジニアです。私もエンジニアです。โอ้ ทำไมเสียงใน Facebook เราหล่อจังเลย รู้สึกคุ้มค่ามากที่ซื้อไมค์ตัวนี้มา เสียงล้อหล่อ เกดากอนซัง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อ่า เรามาเรียนกันต่อนะ อ่า วิธีการใช้โมะ เจ้าตัวโครงสร้างของตัวโมะนะครับ เรามาดูกันนะว่า โครงสร้างเขา แพทเทิร์นที่เราต้องจำเนี่ย มันประมาณไหนนะครับ เริ่มต้นจากฉันโมะ อะไรเดส ฉันโมอะไรเดส นะครับ ฉันก็อะไรเช่นกัน เช่น ฉันก็เป็นคุณครู ฉันก็เป็นแมว ฉันก็เป็นหมา ฉันก็เป็นคน ฉันก็เป็นวิศวกร ฉันก็เป็นนักเรียน เช่นกัน เอาไว้ใช้แบบนี้นะครับ 私もฉันก็อะไรเดส ฉันก็อะไรเดส นะครับ เช่น 私もイケメンです ฉันก็หน้าตาดีเดส นะครับ ใช้แบบนี้ได้เลย เนาะ ดังนั้น อะไรโมอะไรเดส อะไรก็อะไรเหมือนกันนะครับ แต่พอดีว่าใช้ลงท้ายว่าเหมือนกันปุ๊บเนี่ย หลายๆคนที่เป็นคนไทยเนี่ย อาจจะใช้เหมือนกันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มันคนละตัวนะครับ เช่น ฉันก็เก่งเหมือนกัน ฉันก็ทำได้เหมือนกัน อะไรเงี้ย คือเหมือนกันนะที่นี้เนี่ยมันจะเป็นก็จุดๆๆเช่นเดียวกันนะครับ คือเป็นการบอกว่าฉันก็เหมือนเธอ ฉันก็เหมือนกัน แสดงว่ามันต้องมีบริบทที่เชื่อมโยง ไม่ใช่อยู่ๆก็จะบอกว่าฉันก็เก่ง อะไรเงี้ย มันไม่ได้นะครับ มันต้องมีว่าคุณ A เก่ง คุณ B ก็เก่งเหมือนกัน คือมันต้องมีความเชื่อมโยงในสตอรี่นะครับ จะไม่เหมือนภาษาไทยตรงนี้แหละ ภาษาไทยก็คืออยู่ๆก็ฉันก็เก่งเหมือนกันนะ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ มันต้องมีสตอรี่มานะครับ บอกว่า A ก็หน้าตาดี B ก็หน้าตาดีเหมือนกัน มันต้องมีสตอรี่ที่เชื่อมโยงกันนะครับ นี่คือข้อควรระวังนะครับ คำว่าซังบอกว่าผมก็เป็นชิบะอินุเหมือนกันมุกเดิม โอเคนะครับ โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะ วาตาชิโมะอะไรเดส นะครับ โอเค มาดูโครงสร้างต่อไปนะครับ วาตาชิวะ ฉันวะ อะไรโมเดกิมัส ฉันก็ทำอะไรที่อยู่ข้างหน้าโมได้เหมือนกัน เช่น วาตาชิวะ ภาษาญี่ปุ่นโมเดกิมัส ฉันก็ได้ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน เป็นต้นนะครับ สามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ วาตาชิวะ อะไรโมเดกิมัส ฉันก็สามารถทำอะไรได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเค เรามาฝึกบทความตัวอย่าง พี่ริวจะอ่านให้เพื่อนๆแปลนะครับ พร้อมนะ ชินซังวะ นักศึกษาเดส ฉันโม นักศึกษาเดส แปลยังไงครับ ชินซังวะ นักศึกษาเดส ฉันโม นักศึกษาเดส ถ้าเป็นเพื่อนๆจะแปลยังไง พิมพ์ตอบ โอเค เยี่ยมมากครับ ภาษาญี่ปุ่นพูดอย่างนี้ พูดตามพี่ริวนะ ชินซังวะ学生です。私も学生です。ชินซังวะ ชินซังเนี่ย学生ですเป็นนักศึกษา私もฉันก็学生ですนักศึกษาเหมือนกัน โอเคนะครับ ใช้แบบนี้ได้เลยเนาะโอเค เก่งมากครับ ไปต่อครับ อ่า ดูตัวนี้นะ ฉันはภาษาอังกฤษができます。ภาษาฝรั่งเศสもできます。แปลว่ายังไงดีครับ私は英語ができます。フランス語もできます。อ่าลองแปลดู โอ้ เก่งมากครับ私はฉันเนี่ย英語ができますได้ภาษาญี่ปุ่น ไม่ใช่ ได้ภาษาอังกฤษสิフランス語もภาษาฝรั่งเศสก็できますได้เหมือนกัน สังเกตดูว่าบริบทเขาเชื่อมโยงกันนะครับ โอเค เก่งมากครับ วิธีการใช้โมะง่ายมากๆเลยนะครับ เราสามารถใช้โมะเนี่ยแทนวะหรือแทนงะได้เลย เช่น ถ้าเราดูตัวอย่างข้อที่สอง เราก็จะรู้ว่า私はอะไรができますเขาเปลี่ยนจากงะเป็นโมะできますโอเคนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่โมะอยู่แทนวะ โมะอยู่แทนงะเนี่ย มันก็สื่อถึงการก็นั่นเองนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักของการใช้ตัวโมะนะครับ เป็นไงบ้างครับ พี่ริวอธิบายเพื่อนๆเคลียร์ไหม ถ้าเคลียร์พิมพ์โอเค ถ้าไม่เคลียร์รบกวนพิมพ์คำถาม หรือเพื่อนๆท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องตัวโมะตัวนี้นะครับ สามารถพิมพ์ถามได้นะ พี่ริวจะเคลียร์ให้ทีละตัวนะครับกำหนดการเรียนของเราก็คือเราจะเรียนทุกวันสามทุ่มครึ่งนะครับ เราจะเรียนวันละหนึ่งบทเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มากจนเกินไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเรียนเร็วๆ อยากเรียนแบบแซงไป เอ็น สี่ เอ็น ห้า ไปเลยนะครับ พี่ริวจะมีกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของพี่ริวได้นะครับ ก็จะมีคลิปสอนภาษาญี่ปุ่นนะครับให้อยู่ในใต้ลิงก์นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปคลิกๆดูรายละเอียดได้นะ พี่ริวสอนภาษาญี่ปุ่นเริ่มจากศูนย์ถึง เอ็น หนึ่ง นะครับ แต่โครงการนี้จะเป็นโครงการที่เราเรียนฟรีทุกวัน สามทุ่มครึ่ง ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ โอเคเนาะ โอเค เก่งมากครับ ทุกๆคนปรบมือให้ตัวเอง โอเค เยี่ยมมากครับ ก็ลักษณะการเรียนของเราเราจะเรียนกันสบายๆ ชิลๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเราสอนเรียนไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่าน่าจะ master ระดับไวยากรณ์ เอ็น ห้า ได้ในเร็ววันนะครับ หนังสือที่พี่ริวใช้ในการสอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม หน้านะครับ ซึ่งถ้าเราเรียนวันละประมาณ สอง หน้าที่เราเรียนนะ เราเรียนประมาณเฉลี่ยวันละ สอง หน้านะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วัน ก็ประมาณเดือนนิดๆ แสดงว่าโครงการนี้เราจะเรียนจบก่อนที่จะสอบสิ้นปีครับทุกคน ดังนั้นเพื่อนๆก็เรียนของตัวเองแซงไปก่อน แล้วก็จัดเวลามาเรียนด้วยกันนะครับ คลิปย้อนหลังสามารถดูได้ใน playlist เพื่อนๆไปดูรายละเอียดได้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเรียนเจาะลึก เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง พี่ดิวก็มีคลาสเรียนแยกต่างหากอยู่นะครับ รายละเอียดก็ดูในลิงก์ด้านล่างได้เนาะ มันจะมี ryusosense dot teachable dot com ไปดูรายละเอียดตรงนั้นก็ได้นะครับ ทันสอบแน่นอน ทันสอบแน่นอนนะครับ การเรียนของเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางวันอาจจะเยอะ บางวันอาจจะน้อยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยโมะมันเป็นตัวที่แบบว่าน่ารักน่ารักง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ดังนั้นเราก็เรียนกันประมาณนี้ เพื่อไม่ให้นอนดึกจนมากเกินไปนะครับ เราก็รีบพักผ่อนกันได้ละ สอนจบแล้ว ขอบคุณทุกๆคนมากครับ <laughs> สอนจบง่ายๆแบบนี้กันเลยทีเดียว แล้วมันยังไม่ได้ไปข้อยาก เราไปข้อง่ายๆก่อนเนาะ โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่มาเรียนด้วยกันนะครับ คือจริงๆเราเรียนด้วยกันตั้งแต่ทุ่มครึ่งแล้วอะนะ ดังนั้นคืออันนี้ ยี่สิบ นาทีก็โอเคแล้วล่ะ พี่เรียกว่านะครับ พิมพ์ สามเก้า เพื่อเป็นการขอบคุณตัวเองที่สละเวลามาเรียน พิมพ์ สามเก้า เพื่อเป็นการขอบคุณผู้สอน พิมพ์ สามเก้า เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อการเรียนการสอนนะครับ สำหรับวันนี้พี่ริวต้องขอลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้สามทุ่มครึ่งนะครับ นอนหลับฝันดีครับทุกๆคน โอยาซึมิจบแล้ว <laughs> จบแล้วล่ะ จบแล้วล่ะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่มาเรียนด้วยกันนะครับ ต้องขออภัยสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนวันนี้นะครับ พอดีว่าไมค์ไม่ใหม่ไม่ใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เซตเริ่มจะลงตัวแล้วล่ะ เดี๋ยวช่วงเสาร์อาทิตย์พี่ดิวน่าจะได้เคลียร์สตูดิโอในการทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จบแล้วจบแล้ว วันนี้เราเรียนแค่นี้แหละบทเดียว โอ้คำเอาซังยังกับว่าเรียนไม่พอ เราเรียนตั้งแต่ทุ่มครึ่งแล้วนะ ฮัลโหล เราเรียนตั้งแต่ทุ่มครึ่งแล้วนะ มันผ่านมาสาม สองสามชั่วโมงแล้วนะครับ ดังนั้น <laughs> ยี่สิบนาทีก็พอแล้ว ตีสองยังไหวครับ ไม่สงสารพี่ดิวเลย <laughs> นอนได้แล้ว นอนพักผ่อนได้แล้วนะครับ ก็วันๆเนี่ยพี่ดิวจะสอนประมาณนี้แหละ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงต่อวัน ประมาณ สาม ชั่วโมงต่อวันนะครับ เรียนไปเรื่อยๆนะ เรียนไปเรื่อยๆ ก็หวังว่าสิ่งที่พี่ดิวทำอยู่นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เรียนไปด้วยกันนะ โอเค ไปห้องน้ำมางงเลย จบแล้ว ไปดูคลิปย้อนหลังได้ <laughs> ส่วนคลิปเดี๋ยวพี่ดิวไปตัดต่อช่วงข้างหน้านะครับ พอดีว่ามันตั้งค่าใช้เวลานิดนึง ดังนั้นเพื่อนๆเข้ามาอาจจะงงว่าไม่สอนสักที เดี๋ยวพี่ดิวค่อยว่างๆค่อยไปตัดต่อใหม่แล้วกัน เนาะ โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ อ่า พี่ดิวให้พิมพ์ สามเก้าหรือยังนะ เดี๋ยวอยู่ย้อนหลังเย่ พี่ดิวให้พิมพ์ สามเก้า ไปแล้วหรือยังเมื่อกี้ พิมพ์แล้วใช่ไหม โอเค <laughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็เรียนกันเพียงเท่านี้ เนื่องจากพี่ดิวได้ไมค์ใหม่มานะครับ เดี๋ยวต้องทดสอบร้องเพลงสัก สองสาม เพลงก่อนนอนนะครับ ทุกๆคน <laughs> โอ้ ได้เวลาร้องเพลงแล้วสินะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะ นอนหลับฝันดีนะครับทุกคน โอยาซึมิ